แต่ทีนี้แป้งสาลีกับแป้งทอดกรอบเขาจะมีความต่างกันอยู่ แล้วก็มันใช้ดีจริงๆ Sirin เลยอยากบอกต่อ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว สูตรไก่ทอดหน้าโรงเรียนหรือไก่ชุบเกล็ดขนมปังที่เพื่อนๆรอคอย <laughs> จริงๆแล้วสูตรนี้มันก็เป็นสูตรง่ายๆทำง่ายๆนะคะ แต่ว่าขายดีมากๆ อ่ะเข้าเรื่อง Sirin ใช้ไก่ สันในไก่นะคะ ใช้สันในไก่แบบนี้เลย Sirin ชอบเพราะว่าเขาจะนุ่มกว่าเนื้ออกไก่นะคะ แล้วก็ มันเป็นชิ้นมาให้อยู่แล้วไม่ต้องเสียเวลาหั่น สันในไก่ Sirin ใช้ทำไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอด แล้วก็ใช้ทำหมูสะเต๊ะด้วย วันนี้ Sirin ทำ2 กิโลครึ่งเครื่องปรุงนะคะ อ่ะลืมซอส อ่ะ เกลือพริกไทย อันนี้คือกระเทียมอบแห้งแบบบดแล้ว น้ำตาลเพื่อนๆจะใช้น้ำตาลเป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ วันนี้ Sirin มีน้ำตาลอ้อยก็ใช้น้ำตาลอ้อย เม็ดผักชีบด น้ำมันหอยซอสแม็กกี้ แล้วก็แป้งที่ใช้นะคะจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นแป้งสาลีนะคะ วันนี้ Sirin เลือกใช้เป็นแป้งสาลี ปกติ Sirin จะใช้แป้งโอโตกิ ตั้งแต่ทำคลิปวิดีโอแป้งโอโตกิไปเนี่ยโอ้โห แป้งโอโตกิขาดตลาด สั่งไม่ได้ Sirin จองมา3-4 อาทิตย์แล้วไม่ได้แป้ง <laughs> ไม่เป็นไร ไม่มีแป้งทอดกรอบใช้แป้งสาลีได้นะคะ แล้วก็เกล็ดขนมปัง Sirin แนะนำนิดนึงสำหรับเกล็ดขนมปังนะคะ เพื่อนๆ แกะออกมาจากถุงแล้ว ถ้าใช้ไม่หมดให้ใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ เวลาจะเอาออกมาใช้เนี่ย ก็ค่อยๆทยอยเอาออกมาใช้เนาะ เพราะถ้าเพื่อนๆเอาออกมาแล้วใช้ไม่หมด เพื่อนๆไม่สามารถเทคืนกลับไปได้นะคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเกล็ดขนมปังเขาสัมผัสอาหารแล้วเขาสัมผัสของสดแล้วนะ ถ้าเหลือก็ต้องทิ้ง เพราะฉะนั้นเวลาจะทำก็ค่อยๆทยอยออกมาเนาะ หมดก็เติมหมดก็เติมอย่างนี้ดีกว่า เราก็จะได้ไม่ต้องเปลืองต้นทุนเราด้วย แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ อกไก่วันนี้2กิโลครึ่งเครื่องปรุงบอกไปหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาหมักกันเลยจ้ะ แป้งสาลีนะคะ Sirin ใส่สัก1 2 3 4ช้อนพูนๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุก Sirin จะเอาแป้งแบบข้นๆเนาะไม่เอาเหลวนะคะเอาข้นๆ ถ้าใช้แป้งสาลีเพื่อนๆต้องให้เขาละลายน้ำก่อนนะคะ ถ้าเราใส่ลงไปตรงๆเลยโดยที่ไม่ให้เขาละลายน้ำเนี่ยเขาจะไปจับตัวกันเป็นก้อน เอาความหนืดประมาณนี้นะคะ เกลือค่ะ พริกไทย ผงกระเทียม น้ำตาล ผักชีบด เม็ดผักชีบดนะคะ ซอสปรุงรส น้ำมันหอย เมื่อกี้เราใส่ซอสเสร็จแล้ว วิธีชิมเพื่อนๆสามารถเอามีดหรือกรรไกรนะคะ ตัดชิ้นเล็กๆ ใส่จานแล้วก็เอาใส่ไมโครเวฟชิมได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็น Sirin ชิมนะ ทุกวันนี้ Sirin ใช้ช้อนสะอาดนะคะ Sirin ชิมแบบนี้เลย พอดีเลยรู้เรื่อง ชิมจนได้รสชาติที่เราต้องการแล้ว Sirin ก็จะใส่ แป้งที่เราตีไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไป นี่ แล้วก็คนเขาให้เข้ากัน คนเบาๆเนาะ ทนุถนอม อ่อนโยน <laughs> คนอย่างอ่อนโยน นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว Sirin เสียบไม้เลยนะคะ Sirin ไม่ได้ทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าเราเสียบไม้แล้วเอาใส่ตู้เย็นมันก็เหมือนกับการหมักไปแล้วอะเพราะทุกอย่างเราคลุกใส่ซอสไว้เรียบร้อยแล้ว วิธีเสียบไม้ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ ไม้นะคะเป็นไม้เสียบ 20 เซน โอ้โห ใหญ่มาก สะใจมาก เสียบเข้าไปเลยตรงๆ มือนี้เราเป็นจับไก่เนาะ มือนี้เราแห้งนะคะ Sirin ใส่ไก่ลงไป นี่ ใส่ไก่ลงไปแบบนี้นะ ใส่เกล็ดขนมปังกลบไว้ก่อน แล้วก็ใช้มือที่แห้งเนี่ยค่ะ กดให้ไก่เขาแบน เนี่ยค่ะ กดให้ไก่เขาแบน หนึ่งละเวลาเราทอดอ่ะเขาจะสุกง่าย สองแล้วดูสิ โอ้โห ดูไซส์เขาสิ นี่ ไซส์เท่านี้ Sirin ขายไม้ละ2 ยูโร ง่ายไหมอะ <laughs> เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็เรียงใส่กล่องไว้ นะ มือข้างนี้ต้องเปียกนะ มือข้างนี้ต้องแห้งนะคะ เสร็จแล้วก็เสียบไป เร็วไหมล่ะ จริงๆอ่ะ Sirin ทำถ้าไม่พูดเลยนะ แป๊บเดียวก็เสร็จนะเนี่ย อันเนี้ย ทำง่าย ขายคล่อง แล้วก็กดไป แล้วเดี๋ยวเวลาเราเอาไปใส่ตู้เย็นน่ะ แป้งกับเกล็ดขนมปังเขาจะเซ็ตตัว เขาจะเกาะกันดีมาก น่ากินเนาะ <laughs> ดูสิ อ่ะ เราก็จะได้ความบางระดับหนึ่งแล้วมันก็ไม่ได้บางมากนะเนี่ย เวลาเราทอดเนี่ย เราใช้ไฟสักประมาณ175อย่างเงี้ย กำลังสวย น่ากินที่สุด เพื่อนๆสังเกตไหมลูกค้าถามทุกอาทิตย์เลยนะว่ามีไหม ถ้าอันไหนถ้าเราคิดว่าอันนี้มันใหญ่เกินไปนะเพื่อนๆเราตัดได้นะแล้วเดี๋ยวเอาไปต่อกันกับอีกอันที่เล็กเพราะว่าปกติไก่เนี่ยเขาก็มาไซส์ไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะ เพื่อนๆก็กะเอา เนี่ยอย่างอันนี้นะคะอันเล็ก ชิ้นนี้จะชิ้นเล็ก เราก็เอาส่วนตรงที่เราตัดไปชิ้นเมื่อกี้ เนี่ยค่ะเอามาเสียบเอามาเติม ให้มันได้ปริมาณที่ใกล้เคียงกันที่สุดทุกไม้นะคะ ไม้เนี่ยกำลังสวย ก่อนจะไปดูวิธีการทอดนะคะ Sirin ขออธิบายนิดนึง ปกติแล้วเวลา Sirin จะทอดของทอด Sirin ก็จะใช้แป้งทอดกรอบนะคะยี่ห้อที่ใช้เป็นประจำก็คือโอโตกิ โอโตกิ ไหน นี่ จะเป็นแป้งตัวนี้นะคะเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์ที่เมืองไทยก็มีขายนะคะพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยว่าโอโตกิ แค่นั้นเองแล้วประเทศอื่นจะมีไหม Sirin ไม่รู้แต่ที่ฝรั่งเศสมีนะคะ ให้เลือกเป็น Flying Mix Flying Mix นะคะจะเป็นรูปกุ้งเทมปุระแบบนี้ เพราะเขาจะมีอยู่2อย่างอีกอย่างหนึ่งจะเหมือนกับว่าเอาไว้ทำ ผักรวมที่ทอดที่เอาผักรวมมาสับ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 หรือทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ผสมแป้งแล้วก็เอามาทอดรวมกันน่ะมันจะมี2อย่าง Sirin แป้งทอดกรอบก็ใช้ยี่ห้อนี้มีคนถามว่าทำไมไม่ใช้แป้งยี่ห้ออื่น มาคำนวณราคาต่อกิโลแล้วนะคะแป้งอันเนี้ยราคาจะถูกกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าถุงหนึ่งมันมีตั้ง500กรัม แล้วก็มันใช้ดีจริงๆ Sirin เลยอยากบอกต่อ วันที่ Sirin ทำคลิปไว้ตอนต้นนะคะ มันเป็นวันเสาร์ วันนี้เป็นวันจันทร์ Sirin เพิ่งไปเอาแป้งมา เพิ่งได้แป้งมาวันนี้นะคะ Sirin จะอธิบายนิดนึง เพื่อนๆ ถ้ามีแป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ใช้แป้งทอดกรอบดีกว่า แต่ถ้าไม่มีใช้แป้งสาลีได้ไหม ใช้แป้งสาลีได้ Sirin เวลาไม่มีแป้ง Sirin ก็ใช้แป้งสาลีเนี่ยแหละค่ะ ทอด เพราะความกรอบอ่ะ มันกรอบมาจากเกล็ดขนมปังอยู่แล้ว แต่ทีนี้แป้งสาลีกับแป้งทอดกรอบเขาจะมีความต่างกันอยู่ ก็คือเรื่องสี สีที่ได้หลังจากการทอดนะคะ สีของแป้งสาลีจะมีความเข้มกว่า สีของแป้งทอดกรอบจะมีความ เหลือง สวยกว่า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไปลองเลือกใช้เอาละกัน แต่ถ้า Sirin ใช้แป้งตัวนี้นะคะ เขาจะมีสีเหลืองธรรมชาติอยู่ในแป้ง มันก็ยิ่งทำให้ ของทอดของเราสีสวยขึ้น มาถึงการปรุง การปรุงก็สำคัญนะคะ Sirin พูดเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเวลา Sirin อยากจะให้เรามีเจตนาอยากจะให้ก็ให้หมดเพราะฉะนั้น มีหลายคอมเมนต์ก็จะติมาว่า Sirin พูดเยอะไปมากไปต้องขออภัยนะคะ พูดถึงการปรุง เพื่อนๆจะเห็นว่า Sirin ใส่เกลือค่อนข้างเยอะนะคะ ซอสปรุงรสกับน้ำมันหอยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ในปริมาณ 2 กิโลครึ่ง เพราะว่ามันมีผลต่อการทอดนะคะ ซอสปรุงรสเป็นสีดำ น้ำมันหอยเป็นสีดำเนาะ มันให้สีกับไก่ แล้วยิ่งไปบวกกับแป้งสาลีที่มีสีค่อนข้างจะเข้มเวลาทอดมันก็เลยทำให้ไก่ทอดของเราดูสีเข้มไปกว่าปกตินะคะ แต่ความอร่อยเท่ากัน ถ้าเพื่อนๆจะปรุง ก็ให้เน้นเกลือนะคะ ถ้าอยากจะใส่รสดีก็ใส่รสดีได้ไม่ผิดนะคะ แต่อย่าใส่ซอสปรุงรสเยอะ อย่าใส่น้ำมันหอยเยอะเนาะ และเดี๋ยว ท้ายคลิปไปดูเลยไปเปรียบเทียบกันเลยว่าการใช้แป้งสาลีอ้อนิดนึง <laughs> นิดนึง เมื่อต้นคลิปที่ทำ Sirin ด้วยความขี้เกียจของตัวเอง ขี้เกียจออกไปซื้อน้ำตาล ก็เลยใช้น้ำตาลอ้อยแทนเพราะมีน้ำตาลอ้อย ปรากฏว่าผลของมันคือทำให้ไก่ทอดของเราสีเข้มขึ้นไปอีก อย่าหาทำนะ อย่าทำเหมือน Sirin ใช้น้ำตาลปี๊บได้ น้ำตาลทรายได้ แต่อย่าใช้น้ำตาลอ้อย <laughs> Sirin ก็มีการทอดทั้งสองอย่างมาให้ดูเลยนะ ทอดด้วยแป้งสาลี กับทอดด้วยแป้งทอดกรอบ วิธีทอดใช้เวลาทอด3 นาทีไม่เกินกว่านี้แล้ว ถ้าเกินกว่านี้ไก่มันจะแห้ง เราต้องคิดด้วยว่าลูกค้าเขาเอาไปกินเขาเอาไปอุ่นต่อในเตาอบนะคะ เราคิดเผื่อด้วย ให้มันสุกกำลังดี3 นาทีกำลังดีเลย ถ้าชิ้นเท่า Sirin นะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันต่อท้ายคลิปนะคะ ว่าวิธีการทอดเป็นยังไง แล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอโฮวัว อาเบียนโต